โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ตามหัวข้อเลยนะครับ ก็คือเราจะมาแกะกล่องกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กนะฮะ กระเป๋าแฟชั่นนะครับผม จริงๆวันนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะกังวลเหมือนกัน เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยได้แบบว่าแต่งตัวหรือว่าเอ่อคลุกคลีในเรื่องของแฟชั่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไงผมจะแกะกล่องแล้วพยายามที่จะเอ่อคุยให้เพื่อนๆเห็นรายละเอียดเกี่ยวกับกระเป๋าให้ได้มากที่สุดนะครับ และที่สำคัญนะ ถ้าใครที่แบบเห็นกระเป๋าแล้ว เอ้ย รู้สึกอยากจะได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะฮะ ว่าถ้าอินเทอร์เน็ตใช้ได้นะครับ เราก็จะเอ่อยาวๆแกะกล่องสำเร็จนะครับ แต่ถ้ายังรู้สึกว่า อืม อินเทอร์เน็ตมันกระตุกมากเกินไปเนี่ย วันนี้ผมอาจจะต้องเอ่อย้ายไปไลฟ์วันพรุ่งนี้นะฮะ หลังจากที่เราติดตั้งอินเทอร์เน็ตเจ้าใหม่นะครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับผม วันนี้ผมใช้เลนส์ Viltrox ยี่สิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ ครับ ตอนนี้เปิด เอฟ หนึ่งจุดสี่ ละนะฮะ คือไม่ได้เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยผมตั้งกล้องใกล้มากนะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ มันก็เลยแบบละลายเยอะมากนะฮะ วันนี้ผมตั้งกล้องไกลมากขึ้นนะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันก็เลยอ่ะตัวผมก็ชัดนะครับ แถวๆบริเวณนี้ก็ชัดนะครับผม ซื้อแน่นอนนะครับผม <laughs> โดนป้ายยาแล้วนะฮะ อ่า ยินดีเลยครับพี่ออส พี่ออสต้องซื้อแล้วนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอ ขอเช็คภาพเช็คเสียงหน่อยนะครับ วันนี้เนี่ยผมใช้กล้อง Sony ซี วี อี สิบ อีกแล้วนะฮะ ภาพมันก็จะใสๆเคลียร์ๆ เพราะว่าเป็นเลนส์ Viltrox ยี่สิบสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ ส่วนเสียงนะฮะ เป็นไมโครโฟนตัวนี้นะฮะ เหมือนเดิมเลยนะครับ Rode เอ็น ที ยู เอส บี Mini นะครับ เอ่อ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ ว่าภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ อ่า เสียงได้ใช่ไหมครับ ภาพเสียงชัดเจนขอบคุณมากครับผม ภาพเสียงชัดเจนนะ ส่วนอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอินเทอร์เน็ตวันนี้จะไหวหรือเปล่านะครับผม อ่า ผม เดี๋ยวผมแชร์ไปหลายๆ หลายๆกลุ่มก่อนนะฮะ Viltrox ด้วยนะฮะ Viltrox ด้วยเนาะ คือวันนี้เนี่ย ถ้าใครที่ เอ่อ อยากจะรู้นะฮะ เรื่องการใช้ Sony ซี วี อี สิบ นะครับ บวกกับเลนส์ Viltrox ยี่สิบสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ มาทำไลฟ์สดนะฮะ ก็ลองเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ว่า เอ้ย ภาพมันโอเคไหม คมชัดไหม หรืออะไรยังไงไหมนะฮะ ส่วนเรื่องของการจัดแสง จัดองค์ประกอบเนี่ย อันนี้มันขึ้นอยู่กับคนจัดนะครับ มันไม่ได้แบบว่าเกี่ยวกับเลนส์อย่างเดียวนะ คือเราก็ต้องแบบว่า เอ่อ มีการจัดห้องจัดห้องให้ดีด้วยนะครับผม ห่างกี่เมตรใช่ไหมครับ วันนี้เอ่อเลนส์ของผมเนี่ยผมตั้งห่างประมาณหนึ่งเมตรครับผม ห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ คุณวินตอนนี้ผมใช้ไมค์เอ่อ Rode เอ็น ที ยู เอส บี Mini นะครับ ตัวตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะ ก็เป็นไมค์ที่ผมใช้ประจำแล้วผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ ตัวนี้ได้มาจาก Zoom Camera นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าผมมีลิงก์ของ Zoom หรือเปล่านะ ผมน่าจะมีลิงก์ของเทพแกดเจิตนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะอุดหนุน Zoom นะครับ เดินเข้าไปที่ร้านเขาได้เลยนะครับผม อืม เนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนไฟเนี่ยวันนี้ผมใช้ Godox ดวงใหญ่เลยนะครับ อ่า หนึ่ง หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ก็เปิดโคมไฟไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิด เอ่อ เพียงแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ softbox แล้วก็ให้มันตั้ง อ่า ส่องลงมาจากด้านบนแบบนี้นะฮะ ก็จะให้ภาพให้ feel ประมาณนี้นะครับผม อืม แต่ เอ่อ ไอตัวแปรสำคัญเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกล้องไม่ได้เกี่ยวกับไมค์หรือไฟอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ วันนี้เนี่ยตัวแปรสำคัญคืออินเทอร์เน็ต เอ้ย ผมจะรอดไหมเนี่ยอินเทอร์เน็ตผมนะฮะ อินเทอร์เน็ตไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือจะโทษอินเทอร์เน็ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะ อาจจะเพราะว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันมีแรมแค่แปดกิกก็ได้นะครับ เรื่องนี้สำคัญนะ หลายๆคนที่แบบกำลังเล็งว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กตัวไหนดีเอามาทำไลฟ์สดนะฮะ อ่า เน็ตกระตุกใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากเลยครับพี่ออส คือผมไม่แน่ใจว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนเนี้ยมันมีอยู่สองแบบนะฮะ มีอยู่สองอย่าง คืออินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเวลาผมเล่นเกมเนี่ย น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยมันกระตุกเนี่ยอาจจะมาจากแรมนะครับ เพราะว่าเอ่อแรมแปดเนี่ยหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์เนี่ยเขาก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยมันไม่พอนะครับ ขนาดไอตัว เอ็ม วัน นะฮะ MacBook Air เอ็ม วัน หรืออะไรเงี้ยที่มันมีแรมแปดนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่าเอ่อสามารถที่จะไลฟ์สดได้อย่างแบบลื่นไหลแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ อืม อ่ะ ดูซิว่ามันกระตุกขนาดไหนนะ ถ้ามันกระตุกเยอะเนี่ยผมอาจจะต้องโยกย้ายนะฮะ เอ่อทำเป็นคลิปนะฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจริงๆคือ กระเป๋าแฟชั่นที่ผมพูดถึงเนี่ย คือเขาเป็นสปอนเซอร์นะฮะ เขาเป็นสปอนเซอร์ส่งมาแล้วที่ผมบอกตอนต้นนะฮะ คือเรื่องของแฟชั่นเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ ผมอาจจะอัดเป็นคลิปแล้วตัดเป็นคลิปลงก็ได้นะฮะ วันนี้อาจจะมาโชว์ มาโชว์แค่นี้ก่อนนะฮะ มาโชว์แกะกล่องนะครับ มาโชว์แกะกล่องให้กับทุกๆคนได้ดูนะฮะ โอ้ กระตุกจริงครับผม ผมอาจจะต้องยก เอ่อ ยกไปวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับ Live แกะกล่องนะครับ วันนี้ดูเหมือนว่าอินเทอร์เน็ตไม่เป็นใจเลยนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนหัวข้อเลยนะฮะ เปลี่ยนหัวข้อจากแกะกล่องนะฮะ เป็น test อินเทอร์เน็ตเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวข้อเลย ปิดหัวข้อ เป็นเทสทดสอบอินเทอร์เน็ตนะฮะวันนี้นะอ่าเปิดสปอนเซอร์ของเราขึ้นมานะ เปิดสปอนเซอร์ของเราขึ้นมากลับขึ้นมาดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่านะฮะ วันนี้วันนี้ยังเป็นอินเทอร์เน็ตค่ายเดิมนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมา เอ่อจะมาคุยกันนะครับเรื่องกระเป๋านะฮะกระเป๋าเท่ๆหล่อๆนะฮะแบบว่าถ้าใครที่ได้เห็นนะอ่ะผมให้ดูแวบๆก่อนแล้วกันนะ นี่กระเป๋าที่ถ้าเราใส่นะฮะเราเอาไปใช้งานนะเอาไปแบบว่าใส่โน้ตบุ๊กของเราไปทำงานนะรับรองเลยว่า หล่อแน่นอนนะฮะหล่อจริงจังนะฮะหล่อจริงจังนะครับอ่ะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้อินเทอร์เน็ตดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ เอ่อโอเคนะเดี๋ยววันนี้ผมปิดไลฟ์เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้อินเทอร์เน็ตเจ้าใหม่นะครับของ True นะฮะจะมาติดตั้งประมาณช่วงเที่ยงช่วงช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสามแบบนี้เราก็ น่าจะได้มาคุยกัน ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมมันกระตุกเหลือเกินนะฮะเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ